กีตาร์ อ้าวดูทีวีซะละ เออเออดิดดิ้นดิดดิ้นเนอะ ฮัลโหล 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 เออคุยกับใคร ฮะโอ้ โอ้ อ้าวห่มผ้าหน่อยห่มผ้าหน่อย หนาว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  ห่มแล้วก็ถีบอยู่เนี่ยนะ อ้าวหนาวเอากินแล้วกินผ้าห่มอีกแล้วเอา หนาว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  ฮัลโหลคุยสิ คุย คุยสิ เออ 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 ดิดดิ้นดิดดิ้น